สวัสดีค่ะ ทีมงานจากช่อง realsmart Academy นะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะพามาทำความรู้จักกับเจ้า TikTok Shop Academy กันค่ะ จริงๆ แล้วเจ้า TikTok Shop Academy เนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งมีนะคะ จริงๆ เขามีมานานมากแล้ว แต่ว่าเขาเพิ่งทำการปรับโฉมใหม่ทำให้เราเนี่ยดูง่ายขึ้นแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นค่ะ เจ้า TikTok Shop Academy เนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็อย่าลืมกด Like แล้วก็กด subscribe ให้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้า TikTok Shop Academy เนี่ยอยู่ตรงไหนกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราทำการเข้ามาในหน้าของ TikTok Shop Seller Center กันก่อนนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะทำการล็อกอินให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนมาดูที่แท็บด้านบนเลยค่ะ ก็จะมีการตลาดกับพันธมิตร ตัวจัดการไลฟ์ที่เราเคยแนะนำไปแล้วนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับผู้ขายตรงนี้ค่ะ ก็คือเจ้า TikTok Shop Academy นั่นเอง ให้ทำการกดเข้าไปได้เลยค่ะ โอเคค่ะ พอเราเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะสำหรับใครที่เคยเข้ามาดูบ้างแล้วก็จะเห็นว่าอุ๊ยทำไมหน้าตาแปลกไป เพราะเขาทำการอัปเดตใหม่เองค่ะ แต่ก่อนเนี่ยมันจะยังดูค่อนข้างดูยากแล้วก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ค่ะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ เจ้าตัว TikTok Shop Academy ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราอยากที่จะดูข้อมูลให้เต็มรูปแบบนะคะ ไม่ขาดตกในส่วนไหนไปเนี่ย จริงๆ แนะนำแล้วก็ควรที่จะทำการล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าบางฟีเจอร์หรือบางตัว topic เนี่ยเขาจะไม่ได้แสดงขึ้นมาหรือว่าไม่อนุญาตให้คนที่ไม่ทำการล็อกอินหรือไม่ใช่ผู้ขายเนี่ยเข้ามาดูค่ะ ฉะนั้นต้องทำการล็อกอินให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แต่ถ้าใครอยากดูในข้อมูลเบื้องต้นทั่วไปเพื่อตัดสินใจที่จะใช้งานเนี่ยก็ไม่ต้องล็อกอินก็ได้ แต่แนะนำให้ล็อกอินจะดีกว่าค่ะ โอเค ก่อนอื่นเลยเข้ามานะคะ โดยเขาเนี่ยก็จะแบ่งในส่วน part หลักๆเนี่ยเป็น สาม part ด้วยกันก็คือในส่วนของหน้าหลักแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็ศูนย์นโยบายก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนโยบายต่างๆ กฎข้อห้ามเงื่อนไขต่างๆนะคะ ส่วนมากจะอยู่ในตัวศูนย์นโยบาย แล้วก็ในส่วนของศูนย์รวมความรู้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสอง part เหมือนกัน คือจะเป็นพวกสำหรับผู้ขายแล้วก็สำหรับแค่ creator นะคะ เหมือนเป็นการแนะนำว่าลงทะเบียนยังไง ฟีเจอร์แต่ละฟีเจอร์เนี่ยทำงานยังไง มีอะไรบ้าง อยากจะเริ่มต้นบน TikTok Shop เนี่ยต้องทำยังไงค่ะ โอเค เราเข้ามาในหน้าแรกก่อนนะคะ ถ้าสำหรับใครนะคะที่เป็นภาษาอังกฤษมาเปลี่ยนภาษาตรงนี้ได้นะคะ อยากจะใช้ภาษาอังกฤษหรืออยากจะใช้ภาษาไทยก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลย ตรงนี้แท็บค้นหาค่ะ ในกรณีที่อยากจะหา topic ที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากจะค้นหาเรื่องอะไร และสงสัยในเรื่องไหนก็พิมพ์ตรงนี้ได้เลย โอเค เลื่อนลงมาค่ะก็จะมีในส่วนของการแบ่ง part ไว้ว่ามีคู่มือ feature เพิ่มการเข้าชมนะ แล้วก็การสร้างยอดทำยังไง มี step เป็นยังไงเนี่ยเขาก็จะมีทำการแบ่งเอาไว้ให้ค่ะ เพื่อที่อย่างที่บอกเขามันดูเป็นมิตรและ friendly มากขึ้นกว่าเดิม ที่ตอนแรกอาจจะเข้าใจง่าย แล้วก็เป็น topic เรียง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 กัน โดยไม่มีการแบ่งหัวข้ออย่างชัดเจนค่ะ หรือว่าถ้าในส่วนนี้เนี่ยอาจจะยังดูยากเราเลื่อนลงมาเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะในตัวของ Shop Academy เนี่ยเขาแบ่งออกมาเป็นทั้งผู้ขายแล้วก็ Creator นะคะ ในส่วนของผู้ขายนะคะเขาจะมี set up ไปเลยเป็น step ว่าโอเค ตั้งแต่เริ่มต้นการใช้งานเนี่ยของ TikTok Shop เนี่ยเราควรจะเริ่มด้วยอะไร อย่างเช่นตอนนี้ก็บอกว่าเป็นเริ่มต้นด้วยการลงทะเบียนก่อน แล้วก็ค่อยต่อมาเป็นการเริ่มขาย เขาก็จะมีแนะนำเป็น step step ไปค่ะ มันจะเหมาะมากๆเลยกับใครที่เพิ่งเริ่มลงมือในการที่จะทำตัว TikTok Shop นะคะ แต่ในส่วนของเนื้อหาทั้งหมดข้างในเนี่ยส่วนมากแล้วเขาก็จะเป็นเนื้อหาที่เป็น text หรือว่าเป็นการเขียนบทความนะคะ ไม่ได้เป็นตัววิดีโอ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวิดีโอก็กลับมาดูในช่องเราได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะอ่านเข้าไปลึกถึงในรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบอ่านมากกว่าก็แนะนำเข้ามาดูนี้ได้เลยค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะพอเราเริ่มต้นใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะแบ่ง step มาอีกว่าโอเคพอเราใช้เป็นแล้วเนี่ยถ้าเราอยากที่จะเติบโตมากขึ้น มันก็จะแบ่งเป็น step ในส่วนของการเติบโตค่ะว่า step หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ทำตามนี้นะ และยังไปถึงขั้นที่เป็น professional แล้วนะคะ เขาก็มี step ลึกเข้าไปอีก แล้วก็การใช้งานที่ลึกซึ้งเข้าไปอีกเพื่อทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยยั่งยืนแล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆมากขึ้นค่ะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าถ้าเกิดเริ่มใช้งานใหม่แล้วยังใช้ไม่เป็น แล้วมันจะมีข้อมูลในส่วนนี้ไหม หรือว่าเฮ้ยเราเก่งแล้วเราสามารถทำได้ทุก step ในเบื้องต้นแล้วเนี่ย เราจะต้องมาไล่ดูตั้งแต่แรกไหมจริงๆไม่ต้องแล้วค่ะ เพราะเขาแบ่ง part เอาไว้ให้แล้ว นอกจากนี้ค่ะ ถ้าเลื่อนลงมามันก็จะมีในส่วนของหลักสูตรเด่น ว่าส่วนมากแล้วเนี่ยคนที่เข้ามาดูเนี่ยเขาเข้ามาหาความรู้ในส่วนไหนค่ะ แล้วก็มี part ในส่วนของคำถามที่พบบ่อยด้วยนะคะ ในส่วนนี้ โอเค เรามาดูในส่วนของศูนย์นโยบายกันค่ะ อย่างที่บอกไปในตอนแรกค่ะ ในส่วนของศูนย์นโยบายเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรที่ค่อนข้างจะมีความ sensitive หรือว่าซับซ้อนเข้าไปอีกอย่างเช่นว่ากฎข้อห้าม คะแนนร้านค้า ประเมินยังไง ในเรื่องของคอนเทนต์ซ้ำกันเนี่ยต้องทำยังไง หรือว่ากฎระเบียบอะไรบ้างที่ถ้าเกิดว่าเกิดการละเมิดไปแล้วต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ จะอยู่ในหน้าของศูนย์นโยบายในส่วนนี้ โดยเขาก็จะแบ่งเป็น topic หลายๆ topic เนี่ยอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือให้เราเลือกได้เลยค่ะ ว่าเราอยากจะดูใน topic ไหน โอเคค่ะ ในถัดมานะคะก็จะเป็น ส่วนของศูนย์รวมความรู้ค่ะ ให้เรากดเข้ามาได้เลย อย่างที่บอกค่ะว่าตอนนี้เขามีการจัดเป็นทั้งบทบาทแล้วก็มีการจัดเป็นแท็กที่บอกว่าเริ่ม beginner เริ่มต้น step ที่เริ่มจะเติบโตมืออาชีพ แล้วก็ในส่วนไหนที่เป็นไฮไลท์บ้างเนี่ย อย่างที่บอกจริงๆ part นี้เนี่ยก็จะไปคล้ายกับในส่วนของหน้า home หรือหน้าแรกนะคะ ที่เขาจัด category ไว้ให้เราแล้วค่ะ อันนี้ก็อาจจะทำให้ดูง่ายมากขึ้น แล้วก็มีเนื้อหาที่อาจจะละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยภาพรวมเนี่ยมันก็จะมีโดยภาพรวมแล้วนะคะของเจ้า TikTok Shop Academy เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เหมือนกับเขารวมคำถามหรือว่ารวม step ต่างๆเนี่ยเอาไว้ให้ในนี้แล้วสำหรับใครที่บางทีอาจจะหาไม่เจอว่าควรจะทำยังไง หรือว่าอยากจะหาเนื้อหาที่ลึกเข้าไปอีกเนี่ยก็สามารถที่จะมาหาในส่วนนี้ได้เลย หรือมาดูในส่วนนี้ได้เลยค่ะ แต่อย่างที่บอกค่ะ โดยส่วนมากเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเว็บนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของบทความค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูเป็นเกี่ยวกับ how to อะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะพยายามค่อยๆดึงออกมาหรือว่าหาเคล็ดลับต่างๆเนี่ยมาทำเป็นตัวคลิปแล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ใครอยากดูคลิปก็มาดูที่เรา แต่ว่าใครอยากจะอ่านให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็อาจจะเข้ามาดูในหน้านี้ได้ค่ะ ถือว่าเป็นมันเป็นอีกส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่า TikTok Shop เนี่ยเขาเริ่มมาจริงจังแล้วนะ แล้วเขาก็มีศูนย์ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆค่ะยังไงก็ฝากเจ้าตัว TikTok Shop Academy ไปด้วยนะคะ ใครลองเข้าไปดูไปเล่นแล้วก็ติดตรงไหนหรือว่าอยากจะให้ทางทีมงานเนี่ยทำ how to หรือแนะนำอะไรเกี่ยวกับอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลย หรือว่าส่งมาทาง inbox page ของเราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกด Like กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆที่เราตั้งใจจะเตรียมมามอบให้ทุกคนเลยค่ะวันนี้นะคะทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ